เมื่อยได้พี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้าสุขูสุคน มื้อนี้แม่น้อยมาหยังจ้า สิมากินข้าวปุ้นกับป่นปลาทูพี่น้องสั่ว น้ำยาเล่าๆอัน น้ำยาแบบว่าแบบว่าป่นแล้วก็มาสั่วใส่ข้าวปุ้นพี่น้องมันยังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยแม่น้อยว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินแบบนี้แซ่บกว่าพี่น้อง เอาแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบบ้านๆแบบอีสานอีสานเฮาเลยเนี่ยป่นปลาทู กับอันข้าวปุ้นมันเบิดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ คือพ่อสภาพเจ้าของบ่บ่ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่เป็นแต่กินเนาะค่ะ ป่นเอา ป่นข้าวปุ้นโอ้ป่นข้าวปุ้นมันป่นปลาทูใส่ข้าวอัน อัน ใส่กินกับข้าวปุ้นพี่น้อง แต่สมัยแต่อัน น้อยๆอยากกินน้ำข้าวปุ้นเด้ป่นปลาน้ำหลายๆสั่วใส่ข้าวปุ้นมันพี่น้องผักซี่อัน ผักซี่แม่น้อยปลูกเองได้อจ้ะนี่ผักซี่แม่น้อยปลูกเองงามบ่พี่น้อง อยู่ในถัง แซ่บแซ่บกรอบเพียบกรอบ น้ำลายแตกพี่น้อง ถึงบอกทั้งน้ำลายแตกพี่น้องมาจ้ะ ป่นปลาทู มีกะหล่ำลืมบอก ข้าวปุ้น แล้วมีกะหล่ำมีบักทั่วจ้ะ บักทั่วฟักเหง้า กินแบบเล่าๆเฮานี่ล่ะจ้ะแบบบ้านๆนี่ล่ะ สะพอคิดสะพอสภาพ <laughs> โทษเด้อพี่น้อง คิดฮอดอันสภาพถ้าเป็นเด็กหน่อย อยากกินน้ำข้าวปุ้นแซ่บๆหอมๆน้ำแดงจังคืนเนาะ มันบ่มีให้กินเพราะว่ามันถูกหลายพี่น้อง ป่นปลาเข็ง ป่นปลาคอ ลาบน้ำข้าวปุ้นราดน้ำข้าวปุ้น โอ้ลาดข้าวปุ้น บ่ผิดบ่ถือข้ามเลยสดแล้วพี่น้อง เสียเส้น ห่อนหลายมือ ยี่สิบสองยี่สิบสามองศาเหมือนพี่น้อง ป่นปลาทู ซื้อปลาทูมาแพ็คหนึ่ง ต้มน้ำแดกนัวๆ ใส่กะหล่ำ ถั่วฝักยาว กินแบบ ขึ้นฮอตแต่สมัยความว่ามีกินพี่น้อง กินแบบนี้ แต่ว่าตายนะพี่น้อง ไปใหญ่มากชอบแบบนี้ ความจนทำให้เราอดทน ความจนสอนให้เรา ทำมาหากิน เก็บเงินเก็บทอง ความลำบากทำให้คนเรารวยได้นะพี่น้อง กินข้าวกับปุนกับจอง กินบ่ ดูลาเฟื่อฝ่า กินแบบ พออยู่พอกิน มีอยากไม่กิน เป็นบ่พวกคนรวย พูดถึงพวกคนรวยเนาะฉันเนาะ เข้าเจ้ากระทุกมากก่อนนะเข้าเจ้าจังมีอยากไม่กิน ความอดทน อดกัน เก็บหอมรอมริบ ความลำบาก เฮ็ดให้เราอดทน มีอยากไม่กินเฮาก็เฮ็ด บุญเฮ็ดทาน หนุนเจ้าของพี่น้อง ถ้าคืออยากเฮ็ดบุญก็บ่ได้เฮ็ดนำเขาเจ้า ย้อนว่าเจ้าของทุกข์ คันเฮ็ดก็ย้านเจ้าของบ่พอกิน นั่นแหละคือความลำบากเนาะ ถ้ามีได้จับได้บาทเราเฮาก็จับ แบ่งปัน จัก ให้พ่อให้แม่ ฮักพ่อฮักแม่ฮักครอบครัว ให้พ่อและแม่ลำลำบาก บ่ให้พ่อให้แม่เฮ็ดงานเฮ็ดการให้อยู่เฮียนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พาทุกข์พาหยังพี่น้องเออมันยังอยู่ ยังรู้จักคำว่าอดทนอดกลั้นพี่น้องไปอยู่ไสก็บ่ลำบาก มีหยังก็เฮ็ดอันนั้น บ่เรียกงานเรียกการพร้อม งานหยังก็เฮ็ดมันลงไป พอเฮามีทุนมีฮ้อนแล้วเฮาก็ยังขยับขยายว่าสิเฮ็ดหยัง สภาพ เล็กหน่อยพี่น้อง สอนให้เราอดทนอดกั้น เฮ็ดความดีไม่เฮ็ดความชั่วพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ป่นปลาทูใช้ข้าวปุ้น เบิดเท่านั้นนะพี่น้อง นัว นัวไปแบบ กินข้าวปุ้นกับป่นปลาทู สุดยอดพี่น้อง อาหารให้ยายน้อยสู้งาน อืม จับไปน้องจับ สุดยอด ของต้นผักชีไม่น้อยปลูกเอง ทั้งแซ่บทั้งกรอบมือหึ่น หวาน ไปเลยเด้อพี่น้อง อาหารโคตรจนเป็นแบบนี้แหละจ้า แนวกินไม่หน่อย อาหารแบบบ้านๆไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายสุขผู้สุขคน